เรื่องของผู้สูงอายุในชุมชนของนาเกตค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องวางแผนกันให้ดีว่าเราจะลงพื้นที่เนี่ยครั้งครั้งแรกเราจะทำอะไรบ้าง
การบูลลี่เป็นปัญหาที่น่าสนใจเลยค่ะ
จากวงเสวนาสะท้อนให้เห็นว่าประเด็นสุขภาพมีความสำคัญ แล้วจะทำอย่างไรให้ประเด็นเหล่านี้ส่งต่อไปถึงประชาชนได้
คือไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
นี่คือผลงานของน้องๆ จากมหาวิทยาลัยนครพนม และได้รับรางวัลผลงานนักสื่อสารภาคีสัมพันธ์ ประเภทวิดีโอสั้นที่นำเสนอเรื่องการบูลลี่ในโรงเรียน ภัยใกล้ตัวที่ไม่เคยนึกถึง
เลือกทำเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราพบเจอการบูลลี่ในโรงเรียนนะคะ โดยการที่เราได้ไปสืบค้นข้อมูล และเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องหลักๆ ที่พบกันในวัยรุ่นของเราค่ะเราก็เลยนำเรื่องนี้มาทำในวัยรุ่นมีการบูลลี่เป็นจำนวนมาก แล้วคนก็เสียชีวิตเพราะการบูลลี่ หลังจากเราหาข้อมูล แล้วเราก็ลงพื้นที่ค่ะสำรวจในโรงเรียนในหมู่บ้านวิดีโอของเรานะคะ จะเล่าการทำงานของครูพนมพรมาเผยแพร่ เราสนใจค่ะ มันเป็นในสาขานิเทศศาสตร์ เราได้รู้มากขึ้นค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่ แล้วก็เรื่องสุขภาพค่ะ เราได้ติดตามค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราลงพื้นที่เราได้รู้จักน้องกันค่ะ น้องก็จะแบบมาทักบอกว่าพี่ครับผมไม่โดนบูลลี่แล้วนะครับ
ในส่วนของวัตถุประสงค์หลักของโครงการของเรานะครับ ก็คือมี สอง ตัวหลักๆ หนึ่งก็คือเพื่อให้เกิดกลไกในการขับเคลื่อนงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบูลลี่ในสังคมของนักเรียน และ สอง ก็คือเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบูลลี่ของนักเรียนให้ลดลง
ผลงานนักสื่อสารภาคีสัมพันธ์ ต่อยอดมาจากการนำทักษะด้านการสื่อสาร ผนวกกับความรู้ความสามารถและการลงมือทำจริงของคนรุ่นใหม่
นักสื่อสารภาคีสัมพันธ์จะเป็นอีกหนึ่งแรงพลังสำคัญที่จะมาช่วยสื่อสารและส่งต่อข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพ ให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้เข้าถึงผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ
นักสื่อสารภาคีสัมพันธ์ มาจากโครงการความร่วมมือการสื่อสารเพื่อสนับสนุนภาคีสุขภาวะ ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ได้สานพลังกับภาคีเครือข่าย บูรณาการทำงานร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาศักยภาพด้านการสื่อสารกับนิสิตนักศึกษาและภาคีเครือข่าย สสส
สำหรับโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการต่อเนื่องครับเพราะเราอยากเห็นว่ามีนักศึกษารุ่นใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้มากขึ้น สามารถไปสานพลังกับเครือข่ายของชุมชนได้ครับ เมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้นะครับ นักศึกษาก็จะสามารถที่จะคิดในการสื่อสารทำให้คนในชุมชนมีสุขภาวะที่ดีอย่างไร ทั้งเรื่องของการที่ลดการดื่มสุรา การลดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การออกกำลังกาย การทานอาหารที่เป็นประโยชน์ มีสุขภาพจิตที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้ไปด้วยครับ และการที่ได้เรียนรู้เรื่องของจิตอาสาครับ มาทำการสื่อสารสาธารณะเพื่อประโยชน์ที่ดีนะครับ ต่อสังคมสำหรับมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ วิทยาลัยต่างๆ ในการที่เข้ามาร่วมมือทั้ง เจ็ด สถาบัน เราจะพัฒนาคนรุ่นใหม่ที่มีสุขภาวะที่ดี และเป็นนักสื่อสารสาธารณะที่ดี
นักสื่อสารภาคีสัมพันธ์จะมาช่วยทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนเรียนรู้และทำความเข้าใจได้ จากการสื่อสารผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ เช่น คลิปวิดีโอ สารคดี และงานเขียน ที่ทำงานควบคู่กับ สสส ภาคีเครือข่าย และ เจ็ด สถาบันการศึกษาทุกภูมิภาค
ในการลงพื้นที่นะครับภาคีต่างๆเนี่ยเมื่อได้รับคำถามจากน้องนะครับประเด็นคำถามกับท่าทีที่น้องคุยกับภาคีเนี่ยก็จะมีความเป็นมิตรภาคีก็สามารถเล่าเรื่องต่างๆได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะได้ข้อมูลที่เป็นอินไซต์เยอะการเล่าเรื่องเนี่ยจึงสะท้อนตัวของทัศนคติวิธีการทำงานได้ค่อนข้างดี
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับการที่เด็กๆของมหาวิทยาลัยได้ลงไปในพื้นที่เนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ได้เข้าใจในบริบทนะครับเรื่องของสุขภาวะในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นการฝึกฝนในการที่เป็นนักสื่อสารที่ดีนะครับส่วนหนึ่งนะครับจะช่วยสร้างเสริมไม่เพียงแต่ในในฐานะที่เขาเป็นนักศึกษาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะเข้าใจในบริบทนะครับในการที่จะพัฒนาชุมชนในเฉพาะในเรื่องสุขภาวะนะครับอันนี้คิดว่าก็เป็นประโยชน์กับทั้งทางตัวเด็กเองทางชุมชนเองแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองด้วยครับ
ทั้งนี้เพื่อเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพ พลังความคิดสร้างสรรค์ด้านการสื่อสาร เพื่อสร้างสังคมสุขภาวะให้เกิดขึ้นในวงกว้างต่อไป สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จึงร่วมกับ เจ็ด สถาบันการศึกษาทุกภูมิภาค ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสื่อสารเพื่อสนับสนุนภาคีสุขภาวะ และมอบรางวัลผลงานนักสื่อสารภาคีสัมพันธ์ปีที่หนึ่ง เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนในการนำความรู้และมุมมองรอบตัวที่แตกต่างไปตามยุคสมัย และศักยภาพด้านการผลิตสื่อทุกรูปแบบ มาขยายผลการสื่อสารงานสร้างเสริมสุขภาวะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมต่อไป ผ่านนักสื่อสารภาคีสัมพันธ์